สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กระผม นายสุทธิเลิศมิ่งเทศ นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนาพิษณุโลก กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อ วิศวกรรมไฟฟ้ากับการพัฒนาชุมชน เรื่องเศษขยะและสิ่งปฏิกูลในลำคลอง ในอดีตนะครับลำคลองแห่งนี้เป็นลำคลองที่มีน้ำใสสะอาดมาก เป็นลำคลองที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำ มีสัตว์น้ำมาอาศัยอยู่หลายชนิด เช่น กุ้ง หอย ปูปลา และเป็นแหล่งที่หากินของชาวบ้านแห่งนี้ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ น้ำในลำคลองแห่งนี้จากที่เคยเป็นน้ำที่ใสสะอาดมาก จากที่เคยมีสัตว์น้ำมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จากที่เคยเป็นแหล่งหากินของชาวบ้านแห่งนี้ ต้องกลายเป็นลำคลองที่มีน้ำเน่าเสีย และยังส่งกลิ่นเหม็นรบกวนให้กับชาวบ้านในบริเวณแห่งนี้ เนื่องมาจากการที่คนเราได้นำขยะและสิ่งปฏิกูลมาทิ้งในลำคลอง จึงทำให้น้ำเกิดการเน่าเสีย สัตว์น้ำต้องมาล้มตาย และยังส่งผลทำให้ระบบนิเวศในลำคลองแห่งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ในตอนนี้นะครับกระผมอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ได้มาดูแลและจัดสรรงบประมาณเพื่อมาฟื้นฟูลำคลองแห่งนี้ ให้กลับมาสู่สภาพเหมือนเดิม เพื่อที่ชาวบ้านแห่งนี้จะได้มีแหล่งที่หากิน และเพื่อให้ระบบนิเวศของลำคลองแห่งนี้กลับมาสมบูรณ์ ทั้งนี้และทั้งนั้นกระผมขอจบการกล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อวิศวกรรมไฟฟ้ากับการพัฒนาชุมชน เรื่องเศษขยะและสิ่งปฏิกูลในลำคลองไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ